โอเคนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาอยู่ใน map Blox Fruits นั่นเองนะครับพี่ก็จะมาแจกสคริปต์นะครับผมเป็นสคริปต์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นสคริปต์ที่เป็นน้องของ Red Sea Hub นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์นั่นเองนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้หมดเลยนะครับผมฟังก์ชันต่างๆก็จะเหมือน Red Sea Hub เลยนะครับแต่ว่า UI ก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่ารุ่นพี่ Red Sea Hub นั่นเองนะครับก็จะเป็นรุ่นน้องนั่นเองนะก็สามารถเอาไปใช้ได้หมดเลยนะครับผมฟังก์ชันต่างๆก็จะเหมือน Red Sea Hub เลยนะครับก็ก่อนจะไปใช้นะครับผมก็ไปโหลดตัวรันเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็ตัวเต็มก่อนนะครับผมก็ห้ามใช้เวอร์ชันตัวรันเก่านะครับผมมันจะมีโอกาสโดนแบน 80% เลยนะก็ไปใช้เวอร์ชันใหม่กันนะครับผมก็สคริปต์ก็จะมีฟังก์ชันประมาณนี้นะครับผมก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับพี่ก็จะรีวิวคร่าวๆนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างก็จะมี auto ทำหมัดหรือว่าทำสไตล์แล้วก็ auto พวกดาบพวกอาวุธนะครับผมก็สามารถทำตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกหาเกาะพวกหาแบบว่า Mirage Island นะครับผมก็สามารถทำได้นะครับผมพวกแท็บ C หรือว่าอิเวนต์ต่างๆนะครับแบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ต่างๆอย่างเช่นการทำเผ่าการแบบว่าเสกผลนะครับผมก็สามารถทำได้หมดทุกอย่างเลยนะครับพี่ก็จะมาบอกคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สคริปต์ตัวนี้นะครับผมเราสามารถเสกผลแล้วก็ fake Bounty หรือว่าค่าหัวได้นั่นเองนะครับพี่ก็จะ fake Bounty ให้ดูนะครับผมว่ามันสามารถ fake ค่าหัวได้ประมาณ30ล้านหรือว่ามากกว่า30ล้านได้นะครับผมพี่ก็จะ fake ไปประมาณ30,000ล้านนั่นเองนะครับผมก็ 3B นี่คือตรงแบบว่ามันเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับพี่ fake นะคนอื่นๆก็จะไม่สามารถเห็นเรานะครับผมพี่ก็จะเห็นแค่คนเดียวนะแล้วก็สามารถ boost IP ได้ด้วยนะครับผมก็สามารถเอาสคริปต์ตัวนี้ไปใช้ได้แบบว่าคนที่โทรศัพท์ไม่ค่อยแรงก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับผมถ้าใครอยากได้ก็บอกพี่ได้นะครับผมพี่ก็จะแจกไว้ประมาณใต้คอมเมนต์นะครับผมก็สามารถ auto ไก่ตันได้นั่นเองนะครับพี่ก็จะโชว์ auto ไก่ตันไปเรื่อยๆนะครับผมจะ AFK ไว้จนกว่าแบบว่ามันจะตันหรือว่าทำอาวุธทำดาบให้หมดนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสคริปต์ตัวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจะขอตัวลาก็ ฝากกดไลค์กดใจให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แจกต่อนะพี่ก็ไปละบ๊ายบาย